สวัสดีครับ Analytock Channel ยินดีต้อนรับนะครับ วันนี้เราก็จะมาชมภาพการ ติดตั้ง แล้วก็รวบรวม skill ต่างๆ ในการจัดทำ น้ำหลังคาหยดนะครับ ฉีดน้ำหลังคาหยดโดยเริ่มตั้งแต่ซื้อแผงโซลาร์เซลล์มานะครับ อันนี้ก็เป็นแผงโซลาร์เซลล์จาก Lazada นะครับ ก็ ซื้อมาจาก Lazada ประมาณ 300 กว่าบาทนะครับ เป็น 12 โวลต์นะครับ ก็ 20 วัตต์นะครับตัวนี้ เพื่อมาใช้กับปั๊มน้ำเพื่อสลับฉีดน้ำนะครับ เป็น 12 โวลต์ 20 วัตต์นะครับ ก็มีสายไฟไม้เรียบร้อยนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะมาทำการ ติดตั้งดูนะครับวันนี้มีการทดสอบก่อนนะครับ ก็จะมี controller นะครับตัวนี้ก็ซื้อมาในราคา160 บาทนะครับ 60 บาท แผง 310 บาท แล้วก็ตัว แบตเตอรี่อีก 300 กว่าบาทนะครับ ก็มีราคาประมาณคร่าวๆดังนี้นะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นการทำหลังคาขึ้นมาใหม่นะครับ เป็นหลังคาสังกะสี นะครับ เพื่อจะทำการฉีดน้ำเวลากลางวันนะครับ ลดอุณหภูมินะครับ นั่งตอนกลางวัน นะครับ ก็เป็นสถานที่ไว้สำหรับนั่งซอฟๆได้นะครับ สามารถนั่งชิมนั่งจิบเย็นๆไป แล้วก็เปิด อันนี้ก็เป็นเครื่องมือของเราในการเชื่อมนะครับ การเชื่อมการทำโครงนะครับ นี่ก็เป็นเหล็กแป๊บที่เราซื้อมานะครับ เป็นเสร็จก็ประมาณ1,000 กว่าบาทนะครับ รวมค่าส่งก็ 1,700 กว่าบาทนะครับ ค่าส่ง คร่าวๆแต่ละอย่างก็ราคาไม่เกิน 3-4 พันนะครับ ก็เป็นเสร็จจบทั้งหมดก็อยู่ประมาณสัก 4,000 กว่าบาทนะครับสำหรับหลังคาที่จะต่อออกมาตรงนี้นะครับ เพราะว่าหนึ่งทำด้วยตัวเองนะครับ เชื่อม ออกด้วยตัวเองนะครับ ออกแบบดีไซน์ด้วยตัวเองนะครับ เป็น นั่งเทียนเอาเองนะครับ โดยมีเครื่องมืออุปกรณ์ต่างๆ วางระเกะระกะให้เห็นนี่นะครับ ก็จะทำให้ท่านเห็นอันนี้ก็จะเป็นเจ้าตัวที่คอยควบคุมงานอีกตัวหนึ่งนะครับ เขาชื่อว่าเจ้าใบเงินนะครับ เป็นสุนัขตัวเมียนะครับ ก็หาพ่อพันธุ์อยู่นะครับ สนใจเป็นพ่อพันธุ์ก็ติดต่อมาได้นะครับ ก็ ยังรับพ่อพันธุ์อยู่นะฮะเพราะว่าต้องการลูกนะครับ ก็เรามีแม่พันธุ์เรียบร้อยนะครับตัวนี้ก็อายุประมาณ 2-3 ปีเลยนะครับ ก็มีมาแล้ว2คอกนะครับ มีลูกมาแล้ว2คอกนะครับ อันนี้ก็เป็นบันไดแล้วก็โครงล่างหลังคาก็มาเรียบร้อยนะครับเห็นไหมครับก็มีการวัด เตรียมตัด แล้วขึ้นประกอบนะครับ ยกขึ้นบนหลังคานะครับแล้วก็ใช้สกรูยิงน็อตติดยึดนะครับ เห็นไหมผู้ควบคุมงานก็เข้าไปดูงานนะครับ ก็ ขอบคุณผู้คุมงานนะครับ ไปดูงาน มีการไป ทำความรู้จักกันนะครับ นี่ก็หลังจากที่ติดตั้งเรียบร้อยนะครับหลังคาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ หลังคาก็จะร่มรื่นประมาณนี้ก็มีการติด ผ้าระบายเหมือนกับ ห้างหมอลำนะครับ เป็น ที่ผ่านไปผ่านมาก็จะคิดว่าเป็นหมอลำนะครับ ผ้าริ้วๆอย่างนี้เนี่ย ก็ติด หลอดไฟเข้าไปนะครับ12 โวลต์นะครับ ก็จาก controller เดียวกันนี่แหละครับก็มี controller มีแผงโซลาร์เซลล์20 วัตต์นะครับ ใช้มันทุกอย่างนะครับตั้งแต่ หลอด 12 โวลต์นะครับ หลอดนี้ก็ซื้อมาประมาณ30 กว่าบาทนะครับแต่ละหลอดนะครับก็ราคาไม่แพงนะครับที่เราใช้เพราะว่าต้องการให้ราคาถูกๆนะครับ แล้วก็ลากสายก็ซื้อมา ม้วนละ100 กว่าบาทนะครับ สาย 12 โวลต์นะครับเป็นสายที่ สายแข็งนะครับเป็นทองแดงนะครับ 0.005 นะครับ แล้วก็ติดแผงทีวีเข้าไปติดทีวีติดจานดาวเทียมเข้าไปนะครับ อันนี้เป็นโรงเก่านะครับเป็น หลังคาแบบเก่าๆนะครับ อันนี้ก็เป็นแบบเก่าๆซึ่งเป็นของเดิมนะครับ ซึ่งไม่เกี่ยวกันเราก็จะมาทำแต่ตัวนี้เป็นตัวใหม่นะครับซึ่ง จะต้องใส่หลอดไฟเข้าไปแล้วก็ใส่สปริงเกอร์นะครับ เป็นฉีดฝอยนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวจะเห็นว่ามีการ ทำ ชุดควบคุมยังไงนะครับ อยู่ด้านข้างแล้วก็เตรียมถังน้ำ ให้ฉีดน้ำอัดขึ้นไปเพื่อระบายนี่ครับ
เราจะเอาน้ำจากตรงนี้นะครับผ่านการเชื่อมต่อตรงนี้
เนี่ยเป็นถังน้ำนะครับ เพื่อดูดน้ำขึ้นไป ครับ โดยใช้แบตเตอรี่ 12 โวลต์นะครับเป็นแบตเตอรี่ของรถยนต์รถมอเตอร์ไซค์นะครับ
ไฟ 12 โวลต์
เอามาทำการชาร์จจาก
ตอนนี้กำลังชาร์จจากแผ่นโซลาร์เซลล์เข้ามาไว้ในตัวนี้อยู่นะครับ
โซลาร์เซลล์จากด้านบน ไว้บนหลังคานะครับ ก็ลงมาที่ controller นะครับ
เราก็จะทำการ
แล้วก็มาที่แบตเตอรี่นะครับ แล้วก็จ่ายจากไฟจากแบตเตอรี่เข้าไปที่ปั๊มน้ำ 10 บาร์นะครับตัวนี้เป็นปั๊ม 10 บาร์นะครับ
ดันน้ำขึ้นไปข้างบน โดยตัวนี้เป็นปั๊ม 10 บาร์
ก็ซื้อมาประมาณ
ฉีดน้ำเป็นฝอยละอองนะครับ
310 บาทเช่นเดียวกันนะครับ
อยู่บน ฝ้าให้ความเย็นตัวนี้ให้ความเย็นบนหลังคา
ซึ่งเดี๋ยวนี้ราคา น่าจะถูกประมาณ200กว่าบาทนะครับ
ไฟนี้ก็เป็นไฟ 12 โวลต์นะครับ 2 ดวง
แล้วก็จะฉีดเข้ามาที่หลังคาหลังนี้นะครับหลังคาที่เพิ่งทำมาใหม่นะครับ
ฉีดน้ำบนหลังคา
ก็จะเห็นว่า
ให้ระบายความร้อน
เราจะ
ตอนกลางวัน
ไม่ให้ทำหลังคาเกินออกไป
หลังจากที่เราทำหลังคาเสร็จ
ด้านหน้านะครับเดี๋ยวอธิบายทีหลังนะครับว่า
มีการทำหลังคาเสร็จเรียบร้อย
ทำไมถึงไม่ให้ทำหลังคาเกินไปด้านหน้า
แต่งหลังคาเรียบร้อย
ก็จะประมาณนี้นะครับก็
นี่กลายเป็นสายยาง
ต่อสายยางขึ้นไปนะครับก็ฉีด
ฉีดน้ำขึ้นไป
แล้วก็จะมีตัวฉีดพ่น เดี๋ยวจะทำให้เห็นนะครับว่าจะมียังไงนะครับนี่ฮะเป็นตัวฉีดพ่นนะครับ แล้วก็มาทำการตัดต่อนะครับให้เรียบร้อยนะครับ ตัดแล้วก็ใส่ตัวฉีดพ่นเข้าไปนะครับ ซึ่งก็ไม่ยากเย็นอะไรนะครับ ก็เอามาเสียบ นะครับ ก็เราทำการเทสเรียบร้อยนะครับเทสแล้วก็ เลยเอามาตัดข้างบนหลังคาไปเลยนะครับให้เห็นกันเลยนะครับ ก็จะมีการฉีดพุ่งละอองอย่างดีอย่างสวยงามนะครับ ให้ครอบคลุม ของหลังคานี้นะครับ โดยโยนไปแล้วก็ เกี่ยโดยใช้ไม้เกี่ยเอานะครับ ให้เขาอยู่ใน สามารถพ่นน้ำไปได้นะครับ ครอบคลุมบนหลังคานี้นะครับ หลังคาสังกะสีก็ทำง่ายๆนะครับราคาไม่แพงนะครับเบ็ดเสร็จนี้ก็ประมาณ ไม่ถึงพันนะครับ เอาไม่ถึง 2,000 นะอยู่ประมาณ 1,300 1,400 นะครับ เป็น4 เมตรคูณ4 เมตรนะครับหลังคานี้นะฮะ ก็ใช้ความกว้างประมาณนี้นะครับก็ได้ประมาณ5แผ่นนะครับก็อยู่ประมาณ 1,300 กว่าบาท รวมตัวยึดสกรูน็อต ตัวยิงยึดหลังคานะครับก็ประมาณเห็นไหมฮะพุ่งน้ำพุ่งขึ้นมาเห็นไหมครับ เมื่อเปิดทำงานปุ๊บก็น้ำก็จะพุ่งขึ้นมาเช่นนี้เนี่ยก็จะเป็นละอองฝอย ชโลมหลังคานะ เป็นน้ำไหลละอองฝอย สวยงามนะครับ ซึ่งจะโดนกล้องโกโปรนิดหน่อยนะครับก็ไม่เป็นไรนะครับเนื่องจากกันน้ำอยู่แล้วนะครับ ก็จะเห็นเขาพ่นละอองน้ำทั่วหลังคานะ ก็เย็นสบายนะครับแล้วก็จะเป็นน้ำตกลงไปที่ตรงหน้ารั้วนะครับ ตัวนี้มีความสำคัญมีเคล็ดลับนิดนึงนะครับถ้าจะทำหลังคาแบบนี้นะครับก็คือว่าอย่าให้รั้วเกินยืดออกไปเกินรั้วของเรานะครับอย่าให้สังกะสีนี้ยื่นออกไปเกินรั้วนะเพราะว่าถ้าน้ำตกนอกรั้วจะทำให้เงินทองไหลออกจากนอกบ้านนะครับ ซึ่งมันผิดหลักของฮวงจุ้ยนะครับ ผิดหลักอย่างแรงแล้วก็จะทำให้ล่มจมนะครับแต่ประเด็นนี้ก็คือว่าจะเห็นว่าเขาตกหยดลงมาภายในรั้วพอดีนะครับ เห็นว่าน้ำหยดลงมาในรั้วพอดีเห็นไหมครับ ก็จะทำให้เจริญรุ่งเรืองงอกงาม มีเงินทองอยู่ในบ้านไหลเข้าบ้านนะครับ เยอะแยะนะครับ อันนี้ก็เป็นเคล็ดลับของทำเลฮวงจุ้ยนะครับ ซึ่งถ้า ท่านบางท่านทำก็คิดว่าโอ้มาทำขนาดนี้ก็น่าจะเอายื่นออกไปข้างนอกบ้านเพื่อไป รดน้ำต้นไม้ข้างนอกบ้านอะไรพวกนี้มันไม่ดีนะครับ นี้เราก็กลับมาดูที่ตัว controller ของเราจะเห็นว่าแบบง่ายๆนะครับ ก็ใช้ที่คีบนะครับ ใช้เหล็กคีบ ใช้ตัวหนีบ แล้วก็หนีบปั๊มขึ้นไปได้เลยนะครับ ส่วนสวิตช์นั่นก็เป็นสวิตช์ปิดเปิดหลอดไฟนะครับ ซึ่ง เราก็ ตัวนี้ก็จะเป็นวิธีการที่ว่าการต่อนะครับ ก็อธิบายคร่าวๆนะครับว่า เอา โซลาร์เซลล์ไว้หลังบนหลังคานะ อันนี้ก็หันหน้าไปทางทิศตะวันออก แต่ว่า เราต้องตั้งโซลาร์เซลล์หันเฉียงไปทางทิศใต้นะครับ เพื่อรับแสงตลอดเวลานะครับ ก็จะชาร์จเข้ามาแบตตัวนี้นะครับ แบตตัวนี้ก็ ส่งไฟขึ้นปั๊มนะครับ โดยดูดน้ำจากตรงนี้ขึ้นไปนะครับ จากถังน้ำตรงนี้ขึ้นไป ก็ กระจายน้ำขึ้นบนหลังคาอย่างที่เห็นเมื่อสักครู่นี้นะครับ ก็จะทำให้หลังคานั้นเย็นนะครับ บรรยากาศก็ร่มรื่นเย็นสบายนะครับ ก็สามารถนั่งซอฟๆนะครับ สบายๆหน้าบ้านได้นะครับ โดยมีโต๊ะเก้าอี้อะไรก็วางไว้รอ ความพร้อมในการนั่งเบาๆ จิบเบาๆนะครับ ในทั้งวี่ทั้งวันนะครับ โดย สายไฟนี้ก็เป็น 12 โวลต์นะครับ ก็ต่อหรือลากง่ายๆนะครับ 12 โวลต์ก็ลากเข้าไป สอดเข้าไปตามร่องนะครับ แล้วก็ ใช้สวิตช์อยู่ในกล่องนะครับ เป็นตัว สับปิดเปิดนะครับ เพราะว่าเป็นง่ายๆครับเป็น 12 โวลต์นี่เราก็ถือว่าทำง่ายๆนะครับ ก็สบายๆนะครับ กับปั๊มก็ ทำงานเสียงก็ไม่ดังนะครับ แล้วก็หยุดปั๊มหยุดการทำงานโดยการถอด ตัวคีบนะครับ แค่นี้ก็จบครับ อันนี้เป็นชุด 12 โวลต์นะครับ ไม่เกี่ยวอะไรทั้งสิ้นกับ ไฟบ้านนะ เป็นใช้ไฟต่างหากนะครับ ใช้จากแบตเตอรี่ตัวนี้เท่านั้นนะครับ เพื่อช่วยในการ ส่งปั๊มน้ำขับแรงดันน้ำแล้วก็เปิดไฟนะครับ ก็นี่ก็เป็นโต๊ะนั่งสบายๆนะครับ หลังจากที่เราติดตั้งหลังคาเรียบร้อยแล้วก็ใช้เวลาวันเดียวนะครับทำเช้า เช้าก็ทำโครง บ่ายมาก็เอาสังกะสีขึ้นนะครับ ยึดเรียบร้อยนะครับเราก็มาผูก ให้เห็นว่ามีลมนะครับ ผูกตัว ผ้าสีฟ้านี่นะครับ เห็นว่ามีลมตลอดเวลาก็เป็นลมโชยก็ถือว่าช่วยได้อย่างหนึ่งนะครับเราก็ บีบเราก็อัดปั๊มน้ำขึ้นไปนะครับ ให้กระจายอยู่บนหลังคานะครับ ให้น้ำหยดลงมานะครับ ก็เป็นที่ สำเริงสำราญใจนะครับ นี่ก็จะเห็นว่าคีบยังไงนะครับก็ อันนี้ คีบขั้วดำขั้วแดง ขั้วลบขั้วบวกนะครับคีบให้ถูกนะครับ ดำก็ลบนะครับ แดงก็บวกนะครับ คีบ ง่ายๆคีบงี้แล้วก็ ปั๊มน้ำก็ทำงานทันทีนะครับ นี่ก็จะเป็นการต่อโม่ให้เห็นนะครับว่า ลักษณะมันเราทำง่ายๆนะครับไม่ต้องไปคิดมากนะครับ แค่มีกล่องมีอะไรนี่ก็ถือว่าหรูแล้วนะครับนี่ก็เป็นไฟ13โวลต์กว่านะครับจากโซลาร์เซลล์ที่ชาร์จ20วัตต์ข้างบนมานะครับ นี่ก็ขึ้นมาให้เห็นนะครับว่า เราทำมายังไงนะครับให้เห็นกันเลยนะครับว่า สายน้ำอยู่ยังไงนะครับ มีอัดน้ำขึ้นมานะครับ เห็นน้ำกระจายไหมครับว่าพอดี ตัวนี้ก็ผิดพลาดนิดหนึ่งนะครับ